สวัสดีครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็กลับมา Zero to Beyond อี พี สอง นะครับ นี่ผมไปหลังจากที่ วัน ที่ผ่านมานะครับ วันพุธที่ผ่านมาที่ผมได้ลงคลิปไป ผมได้ไปทำการนะครับ ไปคิดว่าเราจะทำยังไงให้จากเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยนะครับ ทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูก็สามารถเริ่มต้นคิดได้เหมือนผมเหมือนกัน ตอนนี้ผมอะยังทำตัดต่อไม่เป็น ความจริงอะ คลิปที่ผ่านๆมาครับ ที่เป็นคลิปเกมที่อยู่ในช่องผมนะ ผมก็จะใช้ Sony Pro ใช่ไหมฮะ Vegas Pro ในการตัดต่อเว้ยทุกคน แต่ทีเนี้ยไอตัวโปรแกรมเนี่ยมันได้หายไปแล้ว เพราะว่าผมได้เอาเครื่องไปทำการล้างนะ และคลิปเกมทั้งหมดก็หายไปด้วยเช่นกันทุกคน เอ่อทีเนี้ย ด้วยความที่ผมมาไปเห็นช่อง YouTube นะครับ ในหลายๆช่องใช่ไหม เออ เขาอะเริ่มใช้เขาใช้เขาใช้ Adobe Premiere Pro เป็นหลักกันไว้ทุกคน ดังนั้นเนี่ยผม ใน อี พี สอง เนี่ยนะครับผมก็เลยจะมาอัดคลิปว่าเนี่ยหลังจากนี้ผมจะใช้ Adobe Premiere Pro นะครับในการช่วยในการตัดต่อและ render งานนะ ส่วนไอคลิปแรกเนี่ยครับผมได้เอาคลิปลงไปแปะนะ แล้วก็ render ออกมาเลยครับ ลองดู เพราะว่าเราก็ไม่ค่อย มีประสบการณ์กับการที่เราอัดวิดีโอนะครับ แล้วก็เอามา render งานลง Premiere Pro เลยสักครั้งเดียว แล้วไอคลิปแรกนั้นก็คือเป็นตัวคลิปที่ได้ลองฮะ คลิปนี้อัดต่อจากคลิปแรกในวันหลังจากวันนั้นเลยนะครับโอ้โหแล้วก็ ที่บอกว่า Zero to Beyond ว่าเราจะทำอะไรดีให้ไปถึงร้อยล้านนะฮะ นี่ไปคิดไปถึงคิดมองการไกลไปไกลมากเลย ผมก็ไปคิดมาครับทุกคนว่าเราจะทำอะไรบ้าง เป็นหนังสือสามเล่มนี้ นี่ ใช่ไหมฮะ ทีเนี้ยผมจะค่อยๆอัปเดตนะครับ ความ ความเป็นตัวผมนะ ผ่านตัวโปรเจกต์ Zero to Beyond นะครับ จะอัปเดตทุกๆครั้งนะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ใช่ ว่าแบบสัปดาห์นี้ผมจะทำอะไรบ้าง แล้วผมทำสำเร็จไหม แล้วผมทำเนี่ยได้อะไรกลับมาบ้างนะฮะ จะคอยอัปเดตประมาณนี้ตลอดเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมอยากจะแบบสร้างช่องที่แบบเติบโตจากไม่มีอะไรเลยอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆนะครับ ที่ผ่านเข้ามาดูในช่องผมบ้างนะฮะ เผื่อสักวันหนึ่งผมอาจจะแบบไปถึงล้านซับก็ได้นะ โอ้โหนี่มันไกลมากเลยนะครับทุกคน ใช่ วันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่จะมาบอกว่าโอเค เราได้เริ่มต้นคิดโปรเจกต์มาแล้วนะครับ สามอย่าง อย่างแรกนะครับ ที่ผมอยากจะทำเลยนะครับ ก็คือ YouTube นี่แหละ แล้ววันนี้ทีเนี้ยคือวันนี้ผมได้ไปฝึกดูการใช้ Adobe Premiere Pro นะฮะ ผมใช้เวอร์ชันสองศูนย์สองศูนย์ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการอัดสดด้วยเหมือนกัน ก็คือแบบไม่ได้เตรียมไม่ได้ตัดต่ออะไรเลย แต่หลังจากคลิปนี้ไปคิดว่าน่าจะตัดต่อแล้วมีเอฟเฟกต์มีเสียงเพลงประกอบแล้วครับ แต่ว่าอันนี้จะทำให้ดู real ขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้คิดว่าเราจะจ้างใครมาช่วยตัดต่อได้เลย ใช่ อันนี้คืออันที่หนึ่งครับว่าผมจะทำ YouTube นะ นี่มีสามเล่ม อันนี้อันนี้ YouTube เล่มที่สองครับ เล่มนี้คือผมอาจจะทำเป็นร้านอาหารนะครับ จะไปเปิดร้านอาหารก็กระไรอยู่ในยุคนี้เนาะ ใช่ แล้วมันก็เป็นยุคโควิด แล้วก็มีความเป็น new normal แล้วด้วย ผมจะไปเปิดพวกขายอาหารนะครับ นี่เป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมาคอยอัปเดตเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คิดว่าจะไปขายทางช่องทางทางแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ในแอปพลิเคชันเนาะ หารายได้เพิ่มให้ตัวเองนะฮะ ทางนี้ผมก็ยังมีพนักงาน ยังเป็นพนักงานประจำอยู่นะ ยังเป็นแบบว่ารับจ็อบฟรีแลนซ์อยู่นะครับ โอเค ยังมีเงินเข้าอยู่นะ แต่ว่าเนี้ยเราจะใช้เงินให้น้อยที่สุดตามคอนเซปต์ของ Zero to Billion นะฮะ โอเค อันนี้โปรเจกต์ที่สอง ปุ๊บ โปรเจกต์สุดท้ายขาดไม่ได้เลยครับ มันเป็นความฝันของผมนะฮะ ซึ่งความจริงมันก็สำเร็จแล้วแหละ แต่มันเพิ่มมาติดโควิดนะฮะ ทำให้แบบไปต่อไม่ได้ ก็คือการแบบว่าเป็นนายหน้าอสังหานะครับ ซึ่งก็ทำสำเร็จแล้ว แต่ว่ามันออกมาทำเองปุ๊บเนี่ยมันติดโควิด มันก็ไปต่อไม่ได้ แต่หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมอัดไปวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะ โอเค ตอนนี้มันเริ่มเปิดประเทศแล้ว ผมจะลองหาช่องทางนะครับ ในการทำอสังหาของผมต่อ แล้วก็อาจจะเอาเรื่องราวของนายหน้านะครับ มาแชร์ลงในช่องให้ทุกคนได้รับฟังกันด้วยนะครับ เป็นเรื่องราวสนุกๆของการทำงานของผมนะ โอ้โห มีเรื่องเล่าให้ฟังเยอะแยะมากมายเลยนะครับ จะคอยอัพคลิปให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคเนาะ วันนี้ก็เท่านี้ครับ ไม่มีอะไรมาก เป็นการมาออกหน้ากล้องนะครับ เพราะว่าอยากจะเทสว่าตัวเองพูดอะไรถูกอะไรผิดไหม เป็นการค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ดูอันนี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบไอ้นี่มันมาทำอะไรวะ ใจเย็นๆก่อนครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นแค่คลิปนะครับ ตัว testing ของผมนะครับ ใน อี พี ที่สองเท่านั้น แต่ว่าเชื่อได้เลยว่าหลังจากนี้ใน อี พี ถัดๆไปนะครับ ผมคิดว่าผมจะพยายามตัดต่อทำหลายๆอย่างให้สำเร็จในชีวิตผมให้ได้ครับ ในตอนนี้ผมก็อายุ ยี่สิบเก้า จะเข้า สามสิบ แล้วเนาะ อยากมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็วันนี้ถ้าทุกคนฟังแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันฮึกเหิม มันเหมือนมีอะไรมาแบบคอยกระตุ้น หรือว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่มันก็เพิ่งเริ่มใหม่พร้อมๆกันว่ะ เราก็เริ่มมาพร้อมๆกับเขาด้วย ก็มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ Subscribe ในช่อง G Review Channel นะครับ ซึ่งไม่แน่อนาคตอาจจะเปลี่ยนชื่อช่องนะฮะ ก็กดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วคอยติดตามพัฒนาการในชีวิตผมไปเรื่อยๆได้เช่นกันนะครับ ส่วนวันนี้ผมมิ้งนะครับ ก็ขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ